สวัสดีค่ะ คุณพี่นวลมณีนะคะ สาวใหญ่วัย ห้าสิบหก ค่ะ จริงๆ อายุไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ว่าใบหน้าของเธอเยอะหนักมากเลยนะคะ ดูเอานะคะว่า ห้าสิบหก หรือ เจ็ดสิบหก เนาะ ผ่านไปแล้วค่ะ สาม เดือน วันนี้เธอจะมาอัปเดตกันนะคะว่าสวยเข้าที่ของ Face Off เป็นยังไงค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ สามเดือนที่ผ่านมาชีวิตเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนมากๆ สวย
สวย แต่ก่อนนี้ไม่สวยใช่ไหม
ค่ะ ไม่สวยค่ะ
ขี้เหร่
ขี้เหร่มาก
โทรม
โทรม
แก่
แก่เหี่ยว
มีครบหมดเลย
ค่ะ ครบหมดเลย
<laughs> เธอบอกว่านะคะ ในคลิปเต็มนะคะ ติดตามได้เลยค่ะ สนุกมากค่ะ
ค่ะ
กลางคืนเข้าห้องน้ำแต่ก่อนนี้ต้องปิดไฟเพราะกลัวตัวเอง นึกว่าผีหลอกตอนดึกใช่ปะแต่เดี๋ยวนี้นะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
เธอเปิดไฟ เปิดทำไร
ค่ะ ไปดูหน้า <laughs>
ดูนะ ดูเช้า ดูดึกดูกลางวันดูกลางคืน
ค่ะดูเช้าดูดึกค่ะ กลางคืนก็หลายรอบ
โอ
ดูแล้วมีความสุข
้ อ๋อ
ค่ะหน้าสวย
รายการผ่าตัดที่คุณพี่นวลมณีสวยเด้งขึ้นขนาดนี้เนี่ยคะแนนตัวเองดูดีขึ้นหนักมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค รายการผ่าตัดของพี่นวลมณีเนี่ยก็คือทำตาบน เก็บหนังตาออก เก็บถุงไขมันได้ตาล่าง ดึงหน้าสามส่วน ดูดไขมันแก้มห้อย เหนียง ดึงคอ ดึงคิ้ว ดึงหน้าผาก คลายกล้ามเนื้อระหว่างหัวคิ้วด้วยนะคะ Full option Face Off เจ็บไหม
ค่ะ ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บจริงนะคะ ไม่โกหกท่านอื่นนะคะ
ค่ะ
อ่ะดูสองข้างเลยค่ะ พี่ช่างภาพซูมเข้ามาค่ะ ดูนะคะว่า สาวใหญ่วัย ห้าสิบหก ไปไหม
ค่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็ต้องเร่งกลให้คนดูอีกแล้วล่ะ
ค่ะ
ลองเลิกคิ้วสิคะ ได้แค่นี้เองเหรอก่อนนี้นะมาเป็นลูกเลยใช่ไหม
ได้แค่นี้ ค่ะ ใช่
ตอนนี้ขมวดไม่ได้แล้วเพราะว่าคลายกล้ามเนื้อตรงนี้ออกไปแล้ว
ค่ะ
หน้าผากตึงขึ้นเยอะไหมคะ
เยอะเยอะ
เยอะ happy เนาะ
ค่ะ แฮปปี้
งั้นหลายๆคนที่ด็อกเตอร์แนะนำว่าควรจะดึงคิ้ว ดึงหน้าผากให้ตาโตขึ้น
โอ้ยลาเลยค่ะ ความแก่
แก่มาก
<chuckles> แก่มากค่ะค่ะ
แก่หนักมาก
ลา
แก่น่ากลัวนะคะ
ค่ะน่ากลัวมากเลย
ค่ะ แล้ววันนี้เธอมาทำให้ผู้หญิงที่แก่น่ากลัวเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนใจ
ค่ะ
เพราะเห็นหน้าคุณพี่แล้วสวยขึ้นนั่นเอง นั่นคือได้บุญแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนไม่ตกเป็นเหยื่อศัลยกรรมไม่ถูกหลอกกันอีกต่อไปดีไหม
ค่ะ
บ๊ายบายแก่หนักมาก
บ๊ายบายความแก่ค่ะ แก่หนักมาก บ๊ายบาย ประทับใจทั้งหมดเลยค่ะ ดีใจที่ได้ได้มาเจอโครงการ Face Off ค่ะ ก็ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะ ก็อยากฝากขอบคุณ ด็อกเตอร์เซปิงที่แนะนำอย่างดี น้องเขาทุกๆคนก็เอาใจใส่บริการอย่างดีมากเลยค่ะ ภูมิใจมากที่ได้เจอค่ะ